หุยไม่จริงนั่นมันพี่เอเรนใช่ไหมครับ
เขาเรียกผมว่าเอเรน
ถูกต้องแล้วไอ้น้องรักพี่เองเอเรน Attack on your mom ผ่าพิภพเล็บขบไททัน <gasps> ไม่จริงนั่นมันพี่เอเรนจริงๆด้วย oh my god ตื่นเต้นจังเลย oh my god oh my god oh my god ได้โปรดนะพี่ได้โปรดหันหน้ากลับไปเหมือนเดิมขอร้องอย่าหันกลับมาในวันนี้พี่เอเรนตัวปลอมมีเกมสุดเบียวที่จะมาเสนอให้ทุกคนเล่นกัน Titan Tycoon ยินดีต้อนรับสู่ Titan Tycoon เกมนี้นั้นจะให้นายเก็บสะสม Amazing Titan Generate Unlimited Energy เพื่อที่นายนั้นจะได้อัปเกรด tycoon ของนาย ชาร์จเลเซอร์เพื่อเพิ่มพลังให้กับไททันตัวโปรดของนาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขนาดและความแข็งแกร่งขี่ไททันและไปต่อสู้กับเพื่อนของแก ดาบอีโมจิเอเลนพร้อมมากๆนะครับกับการต่อสู้ในครั้งนี้แต่รู้อะไรไหมไททันตัวแรกที่ผมได้นะครับไม่ใช่ไททันจู่โจมแต่เป็น ไททันในเวอร์ชันที่กากกว่าเดิมนิดนึงเน่ผมเรียกไททันตัวนี้มานะครับเพื่อใช้แรงงานโดยเฉพาะ เอาล่ะเก็บสะสม fuel เลยว้าวเดี๋ยวเกมนี้มาเล่นยังไงวะเนี่ย fuel เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วยังไงต่อกดเพื่อเป็นการequip ไททันเราต้องเลือกเขาเป็น main ไททันอย่างนั้นเหรอผมต้องทำยังไงเนี่ยกด equip เลย equip โอเคแล้วไงต่อวะ แล้วกูก็เก็บสะสม fuel และเอาไปไว้ตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็น energy แล้วมันต่างกันยังไงอะตะกี้ผมเดินมาตรงนี้แล้วทำไมตรงนี้เป็น energy แล้วอะ โอเค เราเอา energy วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยิงเลเซอร์ครับผมถ้าเรากดยิงเลเซอร์ตัวนี้ใส่ไททันนะครับไททันเราจะตายเอ้ยไม่นี่จะเป็นการสร้างพลังให้กับไททันของเรา อีเป็นยังไงล่ะว้าวตัวโต ตัวโตเลย Attack on Titan มาแล้ว โห จัดไปเลยว่าเอาล่ะผู้ใดที่ตัดต่อคลิปนี้อยู่อย่าลืมใส่เพลงไททันเพื่อเป็นการบิ้วหน่อย ไปเลยไททันจู่โจมของฉันต่อยเลยต่อย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่โจมตีผมวะ อย่างนี้ผมก็ตีฟรีดิตีฟรีเป็นยังไงล่ะตัวเด้งเลยหนุ่มน้อยเดี๋ยวดิ ถ้ามันไม่โจมตีผมอย่างนี้มันจะไปสนุกอะไรวะคือออกแบบไททันมาได้แบบน่ากลัวซะเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม่งทำอะไรกูไม่ได้โอ้กระจอกชิบหายกลับบ้านดีกว่าเนื่องจากตอนนี้ผมมีไททันแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื้อไททันเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว เพื่อเป็นการใช้แรงงานเขานะนี่เป็นไททันอะไรเนี่ยเป็นไททันเวอร์ชั่นสีม่วง ใช่ นี่ชื่อว่าขี้อายนะเนี่ยนี่คนขี้อายอะไรซื้อไปสักตัวหนึ่ง สุดยอดไปเลย โอเคนะครับ เขาจะคอย พยายามสร้าง fuel ให้กับเรา เราเอา fuel ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็น gold นะ แล้วก็เก็บ fuel ออกมาบางส่วน เอามาวางตรงนี้เพื่อเป็นการชาร์จ Energy แล้วก็ยิงใส่ไททันของเรา โอ้ มันยังไง นี่มันเกมดีใช้ได้เลยนะเนี่ยเอาล่ะตะกี้นี้ผมเพิ่งอัปเกรด Storage ไปนะครับ เราจะได้บรรจุสารสีเขียวได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเราจะอัปเกรดอันนี้ด้วย มันจะได้ generate เงินให้เราเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ rate การ generate เงินของเรามันถือว่าต่ำมากๆ คือเรามีไอสารสีเขียวนี่ประมาณ1,000กว่านะครับ แต่ว่ามันสามารถ generate ได้ 17 ต่อ 1 วินาที เดี๋ยวผมจะอัปเกรด storage เพิ่มด้วย อ่ะ ถ้าเกิดผมเน้นเงินนะครับ ผมจะเอาสารสีเขียวมาวางไว้ตรงนี้ แต่เราเน้นenergy ก่อน เพราะว่าผมอยากจะอัปเกรดไททันของผมเว้ย จัดไปเลย ดูเหมือนต้องเพิ่มไททันเข้าไปอีกนิดนึง นี่ผมได้ตัว rare มาเพิ่มด้วยนะนี่เจ๋งว่ะ อีกตัวหนึ่งนี่เหมือนเกมนี้จริงๆมัน merge กันได้นะแป๊บนึงนะ ถ้าเราจะกด merge กด merge กูบอกกด merge หรือว่ามัน merge เรียบร้อยแล้ววะ เพราะว่าผมเห็นมันมีบางตัวมันหายไปด้วย งั้นซื้อมาเพิ่มเลย <gasps> นี่มันเต็มอีกแล้ว อย่าเพิ่งเต็มได้โปรด สร้างเงินก่อน นะจ๊ะ ส่วนอันนี้เราจะเอามา grow ไททัน เอาละ แล้วกดยิงเข้าไป ดูพลังสิ 7,000 ละ เป็นไง ตัวใหญ่กว่าเดิมคุณผู้ชม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เฮ้ยนั่นแหละว่า Stone Golem แกตัวใหญ่เท่าฉัน แกไม่รอดแน่ ต่อยเลยต่อยเลย <laughs> ทำไมมันต่อยแบบกากๆงี้วะ เฮ้ย แต่ว่าผมล้มมันได้เว้ยล้มมันได้ ตายซะ ตายซะ ตายซะแก เป็นยังไงล่ะ ขึ้นสวรรค์เลย <laughs> ตอนนี้ผมมีไททันอยู่เยอะเลยนะครับ เราจะทำการลอง merge กันอีกสักรอบหนึ่ง กด merge นี่ โอเค ตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเห็นปะเลเวลมันจะ up อะประตูมิติอันนี้คืออะไรวะ teleport โอ้ เราสามารถ teleport ไปยังบ้านคนอื่นได้ ไหนดูหน่อยเพื่อน โอ้ บ้านนายยังไม่ไปถึงไหนเลย จริงๆเขาไปถึงไหนนะครับ จริงๆเขา rebirth มาก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเถอะแก แกไม่รอดแน่ กูอะเอเลนของแท้ เดี๋ยว teleport ไปยัง hub ก่อน อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยอะความฝันผมเป็นจริงแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินประมาณ160,000นะครับ แต่การ rebirth มันใช้เงินแค่150,000สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือถ้าผมจุติใหม่แล้วเนี่ย มันจะรีพลังไททันกูหรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้ แต่ไม่เป็นไร ช่างมัน rebirth เลย มันจะให้ boost เราเป็นคูณ 2 นะครับ พูดง่ายๆคือเก็บเงินได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง confirm เรียบร้อย โอ้โห บินได้เลย เริ่มเล่นใหม่เลย เห็นไหม เงินคูณ 2 แต่กูเล่นใหม่ ไททันกูว่าหายไปด้วย ไม่นะจ๊ะ จุติใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วย แป๊บหนึ่งผมจะทำการซื้อauto deposit นะครับ เท่าที่ไปอ่านมาเนี่ย ถือว่ามีประโยชน์มาก เพราะถ้าเกิดเราซื้อไปใช่ไหม ถ้าเกิด fuel ของเรามันเต็มเมื่อไหร่เว้ย มันจะโอน fuel ตรงนี้นะครับ ไปไว้ตรงนี้ โดยที่เรานั้นไม่ต้องเดินมาแบบนี้แบบว่าเดินแบกมาแล้วเอามาไว้ตรงนี้ เสียเวลานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมอวดนะครับ ผมมีไททันสุดหายาก ชื่อว่าอะไรวะ Spider-Race ใช่ ตัวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการได้ 7.69%และผมนั้นจะทำการอัพพลังมันด้วย และผมจะเริ่มใช้ไททันตัวนี้เอาไปอวดคนอื่นด้วย guys และนี่ใครเนี่ย หยุดนะ แก แม่งโดนบท <laughs> เดี๋ยว โดนบทตายเหรอทำไมเขาหายไปไหนแล้ววะ โอเค ช่างหัวเขาคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการเติมพลังให้กับไททันตัวนี้ เรียบร้อยเลย เป็นไงล่ะ โห พลังสุดเยอะ แถมเงินเราก็เริ่มมีเยอะแล้ว เดี๋ยวผมต้องซื้อไททันเพิ่มครับคุณผู้ชม เพื่อเป็นการเพิ่มเงินด้วย ขอร้องเอาตัวหายาก please มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เพิ่มพลังหน่อย สุดยอดพลัง 18,000 ขี่เลย ตัวมันก็ยังเล็กอยู่อ่ะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ดิ บางทีเราอาจจะต้องอัพให้มันตัวใหญ่กว่านี้นะครับ เป้าหมายของผมคือผมอยากจะอัพให้มันแบบตัวแบบโคตรใหญ่อ่ะ เวลาไปสู้กับคนอื่นจะได้ไม่เคอะเขินมากนะ ต่อยเลย เฮ้ย ต่อยทีได้ 40 ว่ะ แต่อีกนานไหมกว่าจะตาย ใช่อีกนานเลยนะครับ กูกลับบ้านเลยอย่างนี้ <gasps> แต่เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม คนต่อสู้ที่เป็นคน ในที่สุดผมก็เจอแล้วเอาล่ะผมจะให้เกียรติเขาโดยการที่ให้เขานั้นต่อยโกเลมน้ำแข็งไปก่อน เฮ้ยคุณผู้หญิงมาเจอกันไหม ศึกระหว่างไททัน ต่อยทีนึง โอ้ ต่อยโคตรแรง ไอ้สู้ไม่ได้นะเราอนุญาตให้แกกลับบ้านไปก่อนนะทำแบบนี้เป็นการรังแกลองต่อยด้วยอ้าวโอ้ my god ต่อยแรงเหมือนกันจะเอาใช่ไหม เป็นไง นอนเลย นอนเลย สงคราม Attack on Titan เพลงไททันต้องมาแล้ว เปิดเพลงไททันเร็ว เพลงไททัน
これ以上の意向は
เอ้า หายไปไหนแล้ววะ
なお
มัน teleport กลับบ้านอ่ะโถ่เอ้ยให้ดูหน่อย
しなかったサイドに。
คุณภาพไททันของเรานะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ แต่ละตัวให้เงินเราเยอะมาก โดยเฉพาะเจ้าหมอนี่คุณผู้ชม ให้ทีแบบโอ้โห 2,000 กว่าอย่างเงี้ย แล้วก็ดูหน้าของคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาดีใจมากๆครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเป็นทาสในโรงงานนี้ และนี่คือน้ำตาแห่งความดีใจที่เขานั้นมีให้กับเรา ดีจังเลยทุกคน ทุกคน love ที่จะทำงานที่นี่แป๊บนึงนะ นี่เป็นน้ำพักน้ำแรงของพวกแกใช่ไหม ขอยืมหน่อย กูจะเอามาเติมพลังไททันของเรา 160,000ผมอยากจะเพิ่มมันเป็นแบบสัก1 ล้านเว้ย อยากจะรู้ว่าเวลาไปต่อยคนอื่นเนี่ยมันจะ one shot หรือเปล่า เดี๋ยวลองตอนประมาณ 200,000 ดูนะครับให้ด้านล่างนั่น อาจจะขอเข้า PVP ได้ คือเขาเป็นตัวละครหายากเว้ย ตัวเดียวกับผม แต่ติดตรงที่ว่าผมนั้นตัวใหญ่กว่าแป๊บนึงนะ ถ้าผมต่อยเจ้าหมอนี่ล่ะ คือมันไม่ช่วยเลยใช่ไหม เวลาผมตี มันเข้าทีละหนึ่งอ่ะ มันหมดกำลังใจในการตีอ่ะ ผมมองว่าการที่เราตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นะครับ มันจะมีผลเฉพาะการที่คุณนั้น PVP กับคนอื่นซะมากกว่า ถ้าผมนั้นใช้ตัวนี้ PVP กับคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมมองว่าเขาน่าจะตายแบบรวดเร็ว คุณคิดว่าเขาอยากจะ PVP กับผมไหมผมให้เกียรติเขาเว้ย ผมจะให้เกียรติเขาโดยการให้เขานั้นตีตัวนั้นให้ตายก่อน และเขาก็ teleport กลับบ้าน และเขาก็ไม่ตีกับกู ลุงนี่กูน่าจะไปตีกับเขาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะพลังไททัน จังหวะนี้ตัวใหญ่เท่ากันเลยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเขาตัวใหญ่กว่าวะ นี่แหละ มาแล้วการ PVP มาตีกันเลยต่อยกันมันๆเลย โอเค เดี๋ยวมึงรอกู ฮ่าแกไม่รอดแน่ ดูนี่ พลัง600,000แล้ว จัดไปเลย นี่ไททันหรือเต่าเนี่ยโอ้วิ่งหลังค่อมมาเลย แกใช่ไหม ที่อยาก PVP ใช่ป่าวะ ไม่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เจ้าหมอเนี่ย ต่อยเลย <laughs> ตะกี้คนพิวเลย <laughs> น่าจะคนละคนกันเปล่าวะ แม่งรู้สึกแย่ว่ะ เรียบร้อยคุณผู้ชมไททันพลัง1 ล้านของผม ก็เล่นไม่นานนะจริงๆเล่นไม่นาน ผมถือว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะเทพเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้น่าจะเทพที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วด้วย ทั้งที่ผมแค่เติมซื้อ auto deposit อย่างเดียวนะครับ ใช่ผมเติมซื้อแค่นั้นเอง และนี่ก็เป็นไททันตัวจิ๋วนะครับ ที่ผมสามารถรังแกเขาได้ แต่ผมไม่น่าจะรังแก เพราะว่าดูๆแล้วยังไงเขาแม่งก็สู้กูไม่ได้อะแต่ละตัวโหยไม่มีไททันแบบตัวใหญ่ๆหน่อยเหรอแบบท้าชนตะกี้อะ คือคนตะกี้เขาออกเกมไปแล้วนะครับคุณผู้ชม คนที่ล้มผมได้อะจริงๆผมสามารถ rebirth ได้อีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำแต่คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เกมนี้เล่นไม่ยากคุณผู้ชม ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาเล่นนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดคุณขี้เกียจคุณเติมซื้อแค่ game pass เดียวเนี่ยมันก็เอาอยู่ละ ถ้าเกิดไอ้ไหตรงนี้เต็มนะครับ มันก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้อัตโนมัติ ผมก็มองว่ามันโอเคนะ มัน AFK ได้ดี ก็สำหรับใครคนไหนที่อยากจะเป็นเอเลนนะครับ ในเวอร์ชั่นที่เบียวน้อยกว่า คุณสามารถมาเล่นเกมนี้ได้เว้ยเอเลน love this game.